สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับนี่เลยครับน้องเล็กเจ้า Suzuki V-Strom SX ครับ เจ้าของค่าตัว 179,000 บาทครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูพร้อมๆกันครับ สำหรับรายละเอียดของเจ้า Suzuki V-Strom SX ครับ แน่นอนรหัสเขาบอกอยู่ที่ข้างตัวรถเลยอยู่ที่ 250 เครื่องยนต์ขนาด 249 cc ครับ 1 สูบ 4 วาล์วตรงนี้แน่น ๆ เลย แม้จะเป็นรถไซส์เล็กครับ และนี่คือ DNA ของ V-Strom อย่างที่เรารู้จักกันดีครับ มีทั้งเครื่อง 1,650 และนี่คือน้องเล็กสุด ถามว่ารูปทรงตรงนี้แต่งองค์ทรงเครื่องมาพร้อมลุย ถ้าคุณเป็นคนเริ่มต้นอยากขับขี่ในรถเชิง touring นิด ๆ ลุยหน่อยๆ Entry Level เจ้า Suzuki SX คันนี้มีมาให้ครบครับ โดดเด่นเลยจากหน้าแน่นอนความเป็น V-Strom นะครับ ด้านหน้ารูปทรงครับ รูปปากนกตรงนี้แหลมๆเลย เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Suzuki V-Strom ครับ SX คันนี้ก็ยังคงมีมาให้ครับผม การแท่นตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ในแง่ความลุย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับ มีมาให้ดั้งเดิมตั้งแต่โรงงานเป็นสีดำแบบนี้เลย ชิวหน้าแม้จะดูรูปทรงเล็กไปสักหน่อย แต่ว่าก็รู้สึกกับพิกัดขนาด 250 cc เนี่ยมีมาให้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมได้อยากได้ใหญ่ๆขี่ทัวริง อันนี้ก็แล้วแต่ครับ รถไม่มีฟังก์ชันอะไรที่ให้ดูกังวล แต่นั่นหมายถึงการควบคุมรถที่ง่าย แล้วยังได้ซึ่ง character ในความลุยครับ เอกลักษณ์อย่างที่ผมบอกไปครับ รถคันนี้ Suzuki V-Strom SX ด้านหน้ารูปทรงปีกนก ซีรีส์ V-Strom อยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ครับ ไฟเลี้ยวยังคงเป็นไฟหลอดนะครับ แสงสีส้มอย่างนี้เลยโดดเด่น ล้อด้านหน้าขนาด 19 นิ้ว ล้อหลังขนาด 17 นิ้วครับ เป็นแม็กลายก้านตรงนี้เลย มาพร้อมเป็นให้ยางบั้งนะ ยางกึ่ง นั่นหมายความว่ารถคันนี้พร้อมที่จะพาคุณไปในทั้งทาง on road และ off road คันนี้มีมาให้ครับผม ช่วงล่างตรงนี้เป็นระบบดิสเบรกเดี่ยวก็จริงนะ แต่ได้นี่จาก ByBre เลย ByBre ก็คือแบรนด์รุ่นน้องจาก Brembo ตรงนี้มีมาให้ครับผม ด้านหน้านี่อย่างที่เห็นโดดเด่นในเรื่องของความปลอดภัย แม้จะเป็นขนาด 250 cc แต่ก็มี ABS มาให้ตรงนี้ครับผม ไล่เรียงมาที่ทรงข้างๆครับ เพียวๆ ไม่มีอะไรกับเครื่องยนต์ตรงนี้ เอกลักษณ์ค่อนข้างเรียบง่าย ตรงนี้ไฟทับทิมมีมาให้รูปทรงเครื่องยนต์ เอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของเจ้า Suzuki V-Strom SX นะครับ ตรงนี้ ท่อข้าง สังเกตป่ะ เป็นสีรมดำตรงนี้ออกแบบเฉพาะสำหรับ SX เลยนะ เขาจะเป็นท่อแบบท่อคู่นะ รูปทรงท่อเดี่ยวแต่ออก 2 รู มีรูบนและรูล่างติดๆกันเลยตรงนี้ โดดเด่นครับ และทางด้านช่วงเบาะด้านหลังจะเห็นได้ว่าเป็นแบบ 2 ตอนนะ 1 คือสำหรับผู้ขับขี่และ 2 ของคนซ้อน พร้อมกับที่นั่งตรงนั้นมีมาให้ค่อนข้างโดดเด่นดูทีเดียวครับสำหรับทางช่วงด้านหลังครับ แม้จะไม่ได้มีกล่องติดมาให้ แต่เขาติดตั้งมาให้แล้วเป็น handlebar สำหรับคนจับ คุณก็แค่ไปซื้อกล่องตรงนี้มี mark จุด 4 จุดนะ ค่อนข้างแข็งแรงเป็นงานเหล็กอย่างดีเลยนะ ไม่ใช่งานพลาสติกของแข็ง น่ารักโลโก้ด้านหลังครับบริเวณเบาะคนซ้อนมีคำว่า SX ตรงนี้เป็นโลโก้เท่ๆโฉบเฉี่ยวครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนเป็น LED ส่วนไฟเลี้ยวข้างก็ยังเป็นแบบหลอดนะครับผม หน้าจอเรือนไมล์ไม่ได้มีอะไรกังวลครับ ใช้งานง่าย ถ้าใครเคยขับอย่างพวกเรดเดอร์เนี่ยหน้าจอแบบเดียวกันเลยนะ กด Start Function A Trip B Set ตรงนี้ และตรงนี้หน้าจอเป็น ดิจิตอลหมดแล้วนะ นี่บอกตำแหน่งของเกียร์ แนวเรื่องของคันเร่งตรงนี้มีมาให้เป็นแบบตัวเลขครับผม แน่นอนว่าสำหรับในปี 2023 จะ 2024 ในขณะที่เราถ่ายทำอยู่ตรงนี้สำหรับเจ้ารถคันนี้ หลายๆ คนอาจจะมองว่า ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ไม่ได้มีแตกต่างสำหรับรถในตลาด แต่แน่นอนว่าสำหรับแฟนๆ ของ Suzuki นั้นค่อนข้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าเราสังเกตได้นะครับ ใครที่อยากได้รถที่มีรูปทรง แตกต่างจากเพื่อน แตกต่างจากในตลาด เพราะแน่นอนว่ารถรูปทรงนี้ในพิกัด 250 cc ณ วันนี้ สำหรับเจ้า Suzuki V-Strom SX ค่อนข้างโดดเด่นและมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับผม และแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าคุณคงอยากรู้ว่าประสิทธิภาพในการขับขี่ การควบคุมเป็นยังไง น้ำหนักตัวเมื่อขับขี่แล้วเป็นยังไง ไม่ใช่ผมมาบอกครับ แต่เราจะไปฟังจากปากของนักทดสอบของนิตยสารมอไซค์เองเลยครับ แล้วไปพบกันครับผม และแน่นอนครับสำหรับเจ้า Suzuki SX 250 คันนี้ครับ คุณคงอยากรู้feeling การขับขี่ของมันและเป็นไงบ้างครับต้าคันนี้สำหรับ Suzuki SX 250
ครับก็ มันเหมาะกับ มือใหม่หรือว่ามือที่เริ่มต้นที่แบบจะขยับมาเป็นรถแบบสไตล์ adventure อันนี้ก็เป็นเหมาะสำหรับ เริ่มต้นได้เลยครับ
อย่างสมมติ ผมอยากเอาไว้ขี่เที่ยว ผมมีแค่แบบปกติเคยขับแค่ขับเวฟ
ครับ
ขับอะไรอย่างงี้มาก่อน เหมาะใช่ไหมฮะ
เหมาะครับเหมาะสมครับเพราะว่าด้วยซีซีที่มากกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไป
อืม อืม
เหมือนเราค่อยๆขยับขึ้นมามันก็ control ได้ง่ายด้วยนั่งสบายเป็น feeling เหมือนรถใหญ่ที่เราต้องการ
อืม ท่าทางการขับขี่
ใช่ครับ
แล้วรูปทรงรูปลักษณ์คิดว่าไงฮะ เอาแบบแมนๆเรากัน
เหมาะครับเท่มันแลดูดิบดีครับ
เท่ฮะ ดูดีขึ้น
ถือว่าใช่ครับมันดูมีเสน่ห์ของมันครับด้วยที่มันไปเท่ๆลุยๆอย่างเงี้ยครับก็เหมาะเลยครับ
แล้วในเรื่องของอัตราเร่งครับบางคนกังวลว่าอ้าวขึ้นมาแค่250ในยุคนี้พอหรือเปล่า
ต้องใช้ <chuckles> คำว่าตึงมือครับถ้าเกิดสำหรับมือใหม่ที่จะขยับขึ้นมาครับ
อืม อืม
ก็ตึงมืออยู่ครับ
แล้วในเรื่องของเครื่องยนต์อัตราเร่งอะ feeling มันเป็นไง เขาบอกว่า
feeling
มันขยับมาจาก
อ่า
สมมุติถ้าผมใช้รถทั่วไปใช่ไหมแล้วถ้ามาอย่างเงี้ย มันจะยากเกินไปไหมแบบขยับขึ้นมาเป็นเลเวลเริ่มต้น อัตราเร่งคันเร่งอะไรมันอย่างเงี้ยครับทั่วไป
อ๋อ ครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่นุ่มนวล
อืม
สามารถที่จะสั่งได้ ไม่ถึงกับกระโชกโฮกฮากจนเกินไปครับ ด้วย CC ที่ขยับมาขนาดนี้ แล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้ทุกคนครับในเรื่องของอัตราเร่ง
แล้วถ้าอยากจะให้เหมือนแบบว่าถ้าเป็นเรารู้สึกว่าอยาก ถ้าตรงนั้นมันดีกว่านี้สักนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยในคันนี้รูปลักษณ์ก็ได้หรือว่า feeling อะไรก็ได้ได้หมดเลยเพราะว่า
ครับ ส่วนตัวผมเหรอครับ อาจจะมีการปรับเรื่องซับหรือว่าเรื่องการโช้คของเราอาจจะต้องปรับเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อันนี้ช่วงล่างเป็นไงบ้างช่วงล่างเดิม
ใช่ครับ ช่วงล่างเดิมก็โอเคครับถือว่าไปได้สบายๆแต่ถ้าถามเป็นตัวส่วนตัวผมก็คืออยากจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งให้มันซับได้ดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับ
มันบางไปหรือว่ามันหนาไปฮะ
ใช่ครับ มันอาจจะบางไปครับด้วยที่แบบการสั่นสะเทือนยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไรอะครับ
อ๋อ
ใช่ด้วยความที่มันเป็น standard ด้วย ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า modify ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เติมช่วงล่างนิดนึงเพราะว่ามันได้เต็มไม้เต็มมือมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจครับเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการใช้งานสำหรับรถแต่ละรุ่นค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ในมุมมองต้าเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ ถ้ามันหนึบกว่านี้อีกนิดนึงแต่ก็ต้องยอมรับครับว่านี่คือรถ entry level
ใช่ครับ
ในกลุ่มพื้นฐานของใครที่อยากจะได้รถแบบ adventure นิดๆได้รูปลักษณ์หน่อยๆแล้วก็ไม่ได้อยากใช้เป็นรถเล็ก แต่ก็ไม่ได้อยากจะใช้รถใหญ่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมยาก ค่าย Suzuki ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่มีเอกลักษณ์ของตัวมันเองและก็มีความน่าสนใจอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองครับอย่างที่ผมครับแม็กครับและก็ต้าพูดคุณอย่าเชื่อด้วยคำพูดครับหรือว่าดูแค่วิดีโอผมอยากให้คุณไปลองที่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณเองครับแล้วคุณจะรู้ได้ว่ารถคันนั้นมันใช่สำหรับเราหรือเปล่า วันนี้ผมกับต้าลาไปก่อนครับฝากติดตามในทุกช่องทางของนิตยสารมอไซค์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ชอบเราตรงไหนไม่ชอบตรงไหนฝากคอมเมนต์ให้เราได้รับรู้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ